ขอบคุณมากครับสำหรับเงินบริจาคขอบคุณมากครับโชคดีมีความสุขครับผม บริจาคร้อยหนึ่งขอให้กลับไทยเป็น
อ่าแล้วก็จะใช้เวลาอีกนานถึงอีกกี่วันก็ไม่ทราบนะครับ ก็คงจะต่อสู้ไปอย่างนี้ นะ
ขอบคุณมากนะคะ
ภัยน้ำท่วมก็แพ้แพ้น้ำใจคนไทย นะครับ อันนี้ก็
ครับตอนนี้ทางเต็นท์ใหญ่เนี่ย คือได้รับ บริจาคสิ่งของร่วมจากพี่น้อง เสื้อแดงเรา วิภาวดีซอย สิบหก นะครับแล้วก็ที่ศูนย์บริจาคตรงนี้ก็จะตั้งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครที่มีจิตศรัทธา ก็มาบริจาคกันตรงนี้พี่น้องเรายังขาดแคลนแล้วก็หิวโหยอีกมากนะครับตอนนี้น้ำไหลเริ่มเข้ามาแล้ว ก็ ไม่รู้พูดยังไงคือผมออกทริปทุกวันแล้วแต่ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะถ่ายของที่นี่ไปที่เต็นท์ใหญ่แล้วก็ จะบรรจุส่งกับพี่น้องที่เดือดร้อนต่อไปขอบคุณครับ
อ่าเต็นท์ใหญ่คือที่ไหนครับเต็นท์ใหญ่
เต็นท์เต็นท์ใหญ่คือเต็นท์ของชาวเรดไซเบอร์ซึ่งรวมกันนะครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ครับโอเค